นี่ครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว พาตาตุงมาตัดไม้ไผ่ไปทำบ้อง
ทำอะไรนะ
ทำบ้อง
โอ้ เสียชื่อเสียงหมดเลย
เสียชื่อเสียงหมด ฮะ บ้องข้าวหลาม บ้องข้าวหลาม เออ ว่าไปหลายแท้
หลายเนาะ
หลายคนบ่ หลายคนบ่
หลายคน
คนละบ้อง
คนละบ้อง บ้องกันซ่า
นี่ครับ พามาลักไม้ไผ่เขาครับ
นะ ช่วยหน่อย
ไป กินข้าวเสร็จตาตุงก็เรียกมาเลย ไปกินข้าวเสร็จตาตุงก็เรียกมาเลย นี่ครับ จะไปทำบ้อง โอ้ มันน้อยโพดบ่วะ ฮะ น้อยโพดเด้เนาะ <laughs> เดี๋ยวได้หา โอ้ ห้องน้ำก็มีครับ บ่เยี่ยวครับ ถังน้ำมันก็เอาออกหมดแล้วครับ เหลือแต่นี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวต้องรอตาตุงก่อน ตาตุงไปไสเนี่ย ฮะ ไปหม่องบ่มีคนแม่นบ่ <laughs> ไปเร็ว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  อุปกรณ์พร้อมแล้ว ลุย จะพาตาตุงไปม่วนครับ
เดี๋ยวเรา
ฮะ
เดี๋ยวต้องมาไถนาอีก
ต้องมาไถนาอีก ต้องไปวัดก่อนเนาะ ไปเรา มีไผมาม่วนนำกันเนี่ย ฮะ
มีหลายคนอยู่
<laughs> มีหลายคนอยู่ด้วยเนาะ ไอ้ยะ ไป เราจะไปม่วนกันครับ นี่ก็ถึงจุดหมายที่เรียบร้อยแล้ว บ้องเราก็อยู่ข้างหลัง อันนี้เรามาทำอะไรตรงนี้ ไอ้ยะ นี่ไง ป๊าด เขามาเบิ่งงานบ่ ว่าแต่ไปม่วนกันอยู่ไส เขามาดูงานนี่เอง ว่าจะตัดไม้ไผ่มาทำอะไร หมอน่าจะมาวัดที่แน่นอนเลย โอ้ย สวัสดีครับ
นั่นน่ะ เอาเราไม่แข็งเสร็จเลย
เป็นหอยระวาง
งานกลับนี่ อันนี้กินเต้น เต้นอะไรเต้น
ก็เองใบราคา ใบมันเว้ย เองใบราคาอะไรกัน ไหนดิ
ตอกยังไง
รอมือนั่น เนี่ยอยู่นี่แหละเพิ่งมา
จะเอาระดับทางไม่ใช่เอาระดับ
สูงจากทางไป 30 เซน
สูงจากทาง 30 เซน ป๊าด
ดูต้นนี่นะ ฮะ
แต่เขาไม่กำหนดให้เสร็จเร็วๆ อ่ะ หรือว่า
ผมก็ถมไปเรื่อยๆ บ่กำหนดเลย ไอ้น้ำมันได้ปนาเจริญ ไอ้ก็ติ้งได้ดะไว้กี่ตัว
ถมทั้งปี เขาถมไปฮอดใดเนี่ย
เบิดนี่
เนี่ย สุดแดนพุ่นนะ ฮอดปากแดนปากกล้วยแล้วนะ
แม่น
ป๊าด จักไร่เนี่ย
สาม
3 ไร่
บ่ได้เอาสายยางมาบ่
บ่ว่ะ
น่าจะพี่อยู่อะ
มันบานเลย ตุกบันยุบเลย
อ๋อ ให้มัน
แต่บันเฉพาะในที่ร่ม ในห้อง ถ้ายิ่งตากแดดปุ๊บแสงมันจะตัด
ร่มตอนละเงียบยานจ้ะ
เดี๋ยวห้องนะ ละเงียบอยู่ในบ้านเลย
ตอนนั้นไอ้เธอละเงียบละเงียบอยู่นี่ เอ็งเอาปักไว้ก่อน แล้วก็ตอนเย็นๆ เรามา
เดี๋ยวก็ขึ้นไอ้เลย ฮะ คันรา คันขึ้น
มันนี่จะขึ้นได้
ได้ใบนี้
มันนี่จะขึ้นได้
ใหญ่นะเนี่ย
เราปักเป็นล็อกเป็นล็อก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 ไว้ปุ๊บ อันนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปเอาสายยางมา สายยางมันแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน มันมี
สายยาง
ใบมันปักหลักไอ้ตัวใบราคาเกิดเลย ไอ้ใบราคาตัวคือจะเตราเลย อยากจะเอาไว้มา
ให้ปีทั้งหมดนี่เลย
แต่มันไวละ มันไวมาเม็ดมาเม็ดไว้ชั้นล่างเลย แต่ถ้าไอ้เศษข้างบนนี่ เขาอยากรู้ทั้งหมด เขาจะถมทั้งหมด เขาไม่ได้จะถมแค่เม็ดเดียว ไหนดิ
โอ้ย บอกวัยรุ่นเขมร ไปละ
เราปักหลักก่อนดีกว่า
ใส่
ความสูงมันเท่าไหร่ล่ะ นี่
ความสูงมันเอาเลย เรียกอะไรอ่ะ 30 เซน
วัยรุ่นเอธิโอเปีย
ฮะ
วัยรุ่นเอธิโอเปีย
เอามีด
มีดอยู่ไหน อยู่ข้างในบ่
นี่ไงมีดตรงนั้น
โอ้
นั่นแหละ
มีเพชรยังวะ มาวัดที่ครับ กี่เมตร ได้เลือดเลยบ่ ใหญ่กว่าเขา
ปักนี่แหละ ปักข้าง ข้างแล้วก็ตรงกลาง
พอไหมนี่มัน เอามีดมา สะดุ้ย สะดุ้ยหน่อยสิ
แล้วเราก็ยิงระดับให้เขารู้ว่า
นั่นปักแล้วเนาะ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อน ไล่อย่างนี้ไป ว่าไม้ไผ่มานิดเดียวเอง ต้องไปตัดอีกด้วย นี่ นี่เนาะ เห็นไหม
เบิ่งไปผูกงัวเขาครับ จั่ว โอ้
ปักเอามาเลย
นี่ครับ เสี่ยปักก็มาเบิ่ง มาซอย
ก็ไปถือมาซอยนะ
วัดระดับที่ โอ้ รถไฟแห้งแล้ววะ นี่ครับ ก็ปักหลักได้หลายต้นแล้ว ต้องหากล้องมารับวัดระดับ
เนี่ยนู่นนะ มันอยู่ที่ใจเนาะ นู่นแต่ใส่
เอาไม้ไผ่
มาจากที่นี่ได้หรอ
ไอ้เจ๊กลำ
เดี๋ยวไปเอาไม้ไผ่กับที่ได้มาติ
อนุขยับต้องแบบตรงเลยดินะ
นี่ตรงเฉย เดี๋ยวไปเอาที่ได้หมด เป็นรังดะเลย เดี๋ยวไปเอาไม้ไผ่ก่อน
ครบแล้วตัว
นี่ครับ ถม 3 ไร่
เราวัดจากนี้ก่อนนะ มันเล็ก แต่อันนี้มันเล็ก
พื้นที่เหรอ แต่ละพื้นที่ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ต้องเลือกไปลาดยาง
ไปอยู่ที่ไหน
ต้องเลือกลาดยางเป็นเกณฑ์ปุ๊บ ขึ้น 30 เซนแล้วก็ยิงเลย
ระดับน้ำมันยิง
ระดับน้ำมัน
มันเพี้ยนเนี่ย
ระดับน้ำมันต้องตอกเยอะเด้ กว่าจะมาถึงหลักนี่ ใช่ไหม
ไม่ เราวัดระดับน้ำแล้วขีด
แต่อยู่ว่าขีด แต่มันสายยางมันสั้น มันต้องตอกหลักอีกเพียบเลยเหรอ
ตอกเรียงเลยเหรอ
ฮะ
ตอกเรียงมันยาวเลย
ให้ย้ายนี่มาตรงกลางนี่ มันตรงไหน
แค่นั้น แค่แก้วหรอวะ
งัว
ต้องไปตัดไม้ไผ่มาอีกเนาะ เอาไง 4-5 เส้น
นี่
ผู้เฒ่าเนาะ
นี่
ไม่ใช่เสียมเนาะ
ใช้งานผิดประเภทเหรอ
ต้องโชว์เพลีย ต้อง พูดถึงตอนกลางคืนแล้วก็ยิงได้ดิ แต่มืดๆหน่อย
ไหนจะมือกระปุกใจ
เราจะวัดให้มันรู้ว่าตรงนี้พอปุ๊บเองก็ว่าเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
ว่าตรงนี้วัดนี้ลงปุ๊บมันกี่เมตร
ไหน มันก็ต้องยิงทุกหลักมาเลยเราจะวัดดูว่ามันตรงนี้มันกี่เมตรตรงนั้นมันกี่เมตร เป็นประมาณดิ่งนะ ประมาณดมอย่างนั้น
ว่าไอ
ถ้าอยู่ๆเราวัดจากดินมาเลยมันไม่รู้หรอกว่าเขาเอาระดับไหนเนาะ
อืม
มันไม่เท่ากันเลย มันคือเท่ากัน
ไม่เข้า เราต้องยิงจากโน่นมาก่อน
ตั้งราดยางเป็นเกณฑ์อ่ะตั้งกล้องราดยางอ่ะสูงมาเท่าไหร่มาหาไฟอ่ะ จากพื้นราดยางมาหาไฟก็เอา30 เซนแล้วก็ตั้งไฟให้มัน30 เซน แล้วก็ยิงใส่หลักมันก็ได้หมดเลย
ตั้งกล้องแค่ตรงนี้เนาะยึดตรงกลาง
เราก็ตั้งที่ราดยางนั่นแหละ ตั้งก่อน ตั้งเอาแนวที่ราดยางก่อน ขึ้นวัดจากพื้นมาหาเซนเซอร์แล้วมัน
ไอ้ยะ อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
30 ปี ดีเจ๊ ตั้งตรงกลางแล้วก็ไปวัดตรงนั้นน่ะ30 เซนหรือก็ยิงได้ เราวัดจากลาดยางไปสูง30 เซนหรือก็
แล้วทุกอย่างไม่แต่ขากล้องมันจะสูงไหมล่ะไม่ใช่มันต่ำ
สูง สูง เห็นด้วยนั้นน่ะเห็นยืด
ถ้าไอ้ตั้งตรงกลางเนี่ยขากล้องอ่ะมันต้อง เสมอนี่นะถึงจะยิงได้นะ ต้องให้มันเท่ากับไอ้ระดับที่เรายิงนะถึงจะยิงได้ใช่ไหมแต่ถ้าเรายิงจากราดยางราดยางมันสูงแล้วเนาะ